Let's go back to that little place
ตอนนี้นะคะ ยุ้ยก็เดินทางมา
where we used to go
ถึงที่ภูเก็ตเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
in the summer days.
แล้วก็อยู่ที่พักแล้วด้วยนะคะ
We dip our feet at the water's edge, and everyone would come along
เราจะนอน กันที่อมาราวิดา วิลล่าค่ะซึ่งที่นี่นะคะเป็นวิลล่าที่ แบบโอ้โห
to meet us there.
ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ คือมันแบบว้าวมากเลยค่ะ มี facility แบบโอ้โห ครบมากๆเลย เดี๋ยวยุ้ยจะพาไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง จะใหญ่ ขนาดไหนนะคะ
We'll have a competition to see who can trap for longer.
เดี๋ยวติดตามชมกัน เลยค่ะ ไปดูเลย
'Cause every year my body's getting stronger. We can swim all day
และห้องนี้นะคะเป็น
and dance into the night, but
ห้องโถง ค่ะคือ
we're not coming home till the moonlight shines, till the moonlight
พอเราเดินทางมาถึงนะคะรถก็จะจอดข้างหน้าแล้วก็เ ข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นจุดแรกเลยค่ะ เป็น
shines.
ห้องโถงห้องรับรอง
Do do do
ใหญ่มากเลยค่ะ
do do do. Do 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 do
เดี๋ยวยุ้ยจะพาไปดูนะคะ
do do.
ภาพบรรยากาศห้องนอนที่ยุ้ยนอนคืนนี้กัน
Do
จริงๆแล้วที่นี่นะคะ มันจะมีด้วยกันทั้งหมด 8 ห้องนอนค่ะ จะมี Master Bedroom 1 ห้องนอนใหญ่เลยจะอยู่ชั้นบนสุดเนาะ แล้วก็ห้องนอนยุ้ยค่ะจะอยู่ด้านล่างเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ ภาพบรรยากาศในห้องกันดีกว่า ไปเลยค่ะ นี่เข้ามาเลยค่ะ นี่คือห้องนอนของเรานะคะ ดูเตียงสิ ขอขึ้นมาขยับขยับขยับ
Let's go back to that little place where we used to go in the summer days. The lodge by the water's still my favorite place, and I could come every year and it wouldn't change.
พาไปดูวิวรอบๆของวิลล่าที่นี่กันดีกว่านะคะ คือบริเวณด้านหน้าห้องนอนของยุ้ยค่ะ ตรงนี้ค่ะก็
เป็นเตียงค่ะ <laughs> อาบแดดนอนสบายๆตรงนี้
นี้ได้นะคะ แต่ตอนนี้ไม่สบายนะ เพราะตอนนี้โอ้ร้อนมากเลย นี่แล้วก็ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นวิว เดี๋ยวให้ดูวิวนะ
Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do.
นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ใครมาจองห้องนี้เอาไว้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
Let's go back to that little place
แอบเข้าไปดู นิดนึงนะคะ ห้องนอนก็จะ same same กันค่ะ
where we used to go
คล้ายๆกันทุกห้องเลย
in the summer days.
จะมีห้องนะคะ เป็นห้องแขกค่ะที่นี่
We dip
7 ห้อง แล้วก็ห้องใหญ่ค่ะ
Feet at the water's edge,
เป็นห้องแบบ
and everyone would come along
master นะคะ 1 ห้องอย่างที่บอกไป เนาะ
to meet us there.
สวยอ่ะ คือวิวดีมากเลยอ่ะ แล้วมันเป็นความเหมือนมันมีความเป็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าวิลล่าทั้งหลังทั้งหมดเลยเนี่ยคือเป็นของครอบครัว เราหมดเลยค่ะ
We'll have a competition to see who can tread for longer.
ก็คือ เช่าเหมา คือมันต้องเช่าเหมาอยู่แล้วอะเนอะ ชื่อว่าอมาริดา
'Cause every year my body's getting stronger.
วิลล่าค่ะถือว่าเป็นวิลล่าที่ติด 1 ใน 5
We can swim all day
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Luxury Private Villa นะ
and dance into the night, but
คะ 1 ใน 5 ในประเทศไทยเลย
we're not coming home till the moonlight shines, till the moonlight
ค่ะ สุดยอด เดี๋ยวจะพาไปดู โซนอื่นกันต่อนะคะไปดูกันเลยค่ะ
shines.
อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ นี่จะเป็น อ๋อ เนี่ย
ค่ะมันจะเป็นเหมือนเวลาเราจะว่ายน้ำใช่ไหมเราก็มาเอาผ้า เช็ดตัวตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วตรงนี้ก็จะมีแบบเครื่องดื่มด้วยเราก็สามารถที่จะมาหยิบทานได้เลยทั้งหมดเลยค่ะ
ส่วนวิวทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำตกอ่ะ สวยจังเลย ขอมาดูห้องนี้ก่อนละกัน
นี่คือห้องอะไรเอามาเลยค่ะ ห้องนี้เป็น อ๋อห้องน้ำเวลาเล่นน้ำเสร็จเนี่ยเราก็มาล้างตัวอะไรกันตรงนี้ไงอันนี้เป็นห้องน้ำนะมีตรงไหนอีกล่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะมีคนนอนอยู่ ห้องใครเขาออก ห้องน้องพีท
Let's go back to that little place
ห้องน้องพีทค่ะ กำลังหลับอยู่เลย แล้วก็
where we used to go
มุมทางด้านนี้ค่ะ ก็ จะเป็นสนามเด็กเล่น playground นะคะ
in the summer days.
เดี๋ยวเรา
The lodge by the water's still my favorite place, and I could come every year and it wouldn't change.
ต้องมา ห้อยโหน กันนิดนึงนะ ขึ้นไม่ได้ แล้วก็ อันนี้ค่ะเป็นชิงช้านะเราก็จะมาเล่นชิงช้าค่ะ ก็จะมาเล่นชิงช้าตรงนี้ได้ น่ารักมากเลยอ่ะ คือมันเป็นวิลล่าที่แบบเหมือนใหญ่มากเลยอะค่ะ
ใหญ่จริงๆ แล้วก็ ฝั่งทางด้านนี้เดี๋ยวให้ดูเป็นอะไร
Do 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 do.
เดี๋ยวเราไปดูนะคะ โซนข้างบนกันดีกว่าค่ะ
Do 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 do. Do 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 do. Do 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 do.
นี่ อันนี้ห้องอะไร ไปดูห้องนี้กันดีกว่า ปันผลห้องนี้ห้องอะไรครับ
Let's go back to that little place
ห้อง entertainment เหรอ
where we used to go
ห้องปลาลูกดอกอ๋อ
in the summer days.
ห้องกอล์ฟด้วยเหรอ
We dip our feet at the water's edge, and everyone would come along to meet us.
สุดยอดเลย เดี๋ยวจะพาไปดูห้องดูหนังต่อนะคะ และนี่ คือห้องนะคะ
We'll have a competition to see who can tread for longer.
ออก กำลังกายเป็นห้อง ยิมซึ่ง ใหญ่มากอะ
'Cause every Year my body's getting stronger.
อุปก กรณ์แบบโอ้โหเยอะมากค่ะนี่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  เล่นหลังค่ะเดี๋ยวเราต้องมาเล่น
We can swim all day
หลังนิดนึงนะคะ
and dance until the night.
เพิ่มกล้าม เนื้อให้กล้ามเนื้อหลังแข็งแรงค่ะ
But we're not coming home
ส่วนบริเวณนี้ก็จะมีเครื่องเล่นเยอะเลยอันนี้ อะไรอ่ะ
till the moonlight shines, till the moonlight
อันนี้เอาไว้ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอาไว้ปีนเหรอหรือยังไงก็ไม่รู้นะ
shines. Do do do
จีจี้ค่ะ
do do
พกผิดมากินทุกที่
โอ้โห ถึงว่าหุ่นดีขาสวยนะคะ
เราจะได้แบบว่านี่ค่ะอะไรนะชุดว่ายน้ำ
อ๋อ ที่บอกว่ากินจีจี้7 วันแล้วหุ่นดีอะเหรอ
อันแน่นอนก่อนออกกำลังกาย30 นาทีสิคะจะได้แบบขาแบบสวยๆ burn ดี
Let's go back to that little place where we used to go in the summer days.
นี่นะคะห้องนอนค่ะ
The lodge by the water's still my favorite place, and I could come every year and it wouldn't change.
อ๋อ ห้องอะไรคะ ห้องนวดเหรอ โอ้โห ห้องนวดน่านอนนวดสบายมากเลย
อันนี้เป็นห้องสปาค่ะ ห้องเหมือนกับห้อง steam
ห้อง steam
ห้อง steam ก็หลังจากที่นวดเสร็จแล้วเราก็มา steam ได้เลยค่ะ แล้วก็จะมี rain shower อยู่ข้างบนนะคะสองอันค่ะ
จะไปไหนกันต่อคะเนี่ย
เราจะไปข้างบนที่ rooftop นะคะ
เปิด ไม่ได้ นี่คะ เปิดเป็นไหมคะ
มันต้องดึงยังไงคะตรงนี้ค่ะ
เอาเปิดไม่เป็นอีก โอ้ ใหม่ได้ไหมคะฉลาดมากค่ะ ไม่ต้องรีแล้วค่ะไปเลยค่ะ
Let's go back to that little place where we used to go in the summer days.
ตอนนี้นะคะตอนนี้เราก็ขึ้น
We dip our feet at the water's edge, and
มา อันนี้เขาเรียกอะไรคะน้องนิด
Rooftop ค่ะ
everyone would come along
rooftop นะคะคือ
ค่ะ
ชั้นด่านฟ้านั่นเองค่ะ
to meet us there.
ค่ะ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำให้ แล้วก็มีมินิบาร์นะคะ ให้สามารถที่แบบจะ
อ๋อ
hang out กันได้ตอนกลางคืนกลางคืนนะ
โอ้ ย สุดยอดค่ะนี่ค่ะ ก็จะเป็นวิวทะเลนะคะ
We'll have a competition to see who can trap for longer.
อัน นี้จะเป็นสระว่ายน้ำเล็ก สระว่ายน้ำที่นี่นี่มีหลายสระมากเลยนะคะ
'Cause every year my body's getting stronger.
โอ้ นี่มันคือ
We can swim all
เป็นจากุ
จากุซี่ค่ะ
day
ซี่เป็นจากุซี่
and dance until the night.
เลยนะคะนี่ค่ะ
But we're not coming home till the moonlight shines, till the moonlight shines. Do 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 do. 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 Trap for longer, 'cause every year my body's getting stronger. We can swim all day and dance into the night, but we're not coming home till the moonlight shines.